ข้างหน้านี้จะเป็นสถานีปลายทางแล้วนะครับ ขอให้ผู้โดยสาร
You have reached your destination.
ทุกท่านเช็คตรวจสอบสัมภาระให้เรียบร้อย อ้าว เข้าไม่ได้ซะ <laughs> เข้าผิดทางนี้มันทางเข้า เอ้ย ทางออก โอ้ คุณตำรวจครับ ผมแค่เข้าผิดทางเฉยๆ เดี๋ยวขอถอยหลังแป๊บนะครับ เดี๋ยว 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 ผมจะไม่ชนจะไม่อะไรเลย เอื้อ เสียไป ยี่สิบห้า ดอล เธอตำรวจเก็บตังค์ฉัน
Dear passengers,
เราต้อง ปิดปากผู้โดยสารในการให้อาหาร
catering will be provided shortly. Please move your seats.
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาเล่นเกม Bus Simulator พาผู้โดยสารไปป่วน <laughs> พาผู้โดยสารไปปวดกุมขมับนะครับ ก็เดี๋ยวขอจอดรับผู้โดยสารก่อน นี่คนเซียนเขาจอดกัน เออ
Dear passengers, it is the departure time for the vehicle.
เปิดประตูให้ผู้ โดยสาร ก่อน
Please take your seats.
เช็คผู้โดยสารมี ยี่สิบสี่ ท่านครับ ตั๋วยี่สิบสี่ใบ
Let's get started. Drive safe.
โอเค ปิดประตู ปิดกับประตูกระเป๋า เรียบร้อย อืม ไปกันเลย อืม กระจกฝั่งซ้ายมองไม่ค่อยถนัดเลย น่าจะต้องปรับเบาะสักแป๊บ ปึ๊บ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  อือหือ ชัดแจ๋ว แต่ว่า <laughs> แขนมันแปลกๆนะ แขนมัน <laughs> คนเดี๋ยวนะ แขนมันเหมือนมันคว่ำเลย <laughs> ทำไงดี กระจกโอเคนะ แต่แขนแปลกๆ อืม ก็น่าจะได้อยู่นะ ขับไปก่อนละกัน พอดีว่ากระจกด้านซ้ายมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ อันนี้ก็คือมาขับรถคันเล็ก เพราะว่าคัน คันใหญ่อะมันจะยาวๆใช่ไหม เวลา เวลาขับอะ มันแบบควบคุมยาก ก็คือหัวพ้นนะ แต่ข้างหลังอะไม่พ้น <laughs> ชนนู่นชนนี่ขนาดแค่หน้ารถสั้นๆนี้ยังชนเลยครับ ก็น่าจะได้นะ ประมาณนี้นะ โอเค ลุยกันเลย
Dear passengers, catering will be provided shortly. Please move your seats up and set up your tray tables. Enjoy your meal.
อยากอยู่กลางใจแต่ทำไมเธออยู่ไกลจัง อยากเป็นคนรักแต่เป็นได้เพียงแค่คนแอบว่า ฉันก็เลยเป็นคนละนี่อลี รักสิรักจริงในใจเจ้าของมันเพ้อไปมองมันเจ็บจัง ฮือฮือฮือ ฮือ เดี๋ยวพาผู้โดยสารไป ล้างรถ <laughs> ผู้โดยสารอย่าร้องเลยครับ ขับรถไป ขับรถไป อย่าร้องเลยครับ นี่ อืม อืม ไม่ได้ล่ะ จะได้ล้างไหมนะ จะได้ล้าง แปลกๆอะ ปรับมุมกล้องแป๊บ โอ้โห โอ้ ไม่เซียนเลยอะ ถอย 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 เออ ผู้โดยสารครับ ขอล้างรถแป๊บหนึ่ง เพราะว่ารถมันเก่ามาก ฝุ่นเครอะ เอ้ย ฝุ่นเครอะ
Dear passengers,
ในขณะนี้ เดี๋ยวผู้โดยสาร
catering will be provided shortly.
อ่า รับ ประทานอาหาร
Please move your seats up and set up your tray tables.
ก่อนนะครับ มีคน ไปบริการล้างรถแล้วกำลังเดินไป
Enjoy your meal.
นะ อยากกินอะไรหยิบเลย หยิบเลยรถเรากันเอง <laughs> รถมันไม่มี วี ซี อ่ะ ไม่ ดับเบิลยู ซี อ่ะครับ อ่า เสร็จแล้ว ไปเลย อุ้ย <laughs> ชนหมดไม่สนรถใครนะครับ นะ เก็บมากี่คันแล้วก็ไม่รู้ นี่มุมหน้ารถ เรากำลังข้ามสะพานแดง เขาเรียกว่าอะไร สะพานแดง อืม เย้ ตอนนี้เหลืออีก เก้าสิบห้า กิโลเมตรนะครับ จะถึงจุดหมายปลายทางครับ ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านนะครับพักผ่อนให้เต็มที่เต็มอิ่มไปเลย
Exit right.
รถของเราบริการดีมากครับ ข้างหน้านี้จะเป็นสถานีปลายทางแล้วนะครับ ขอให้ผู้ โดยสาร ทุกท่านเช็คตรวจสอบสัมภาระให้เรียบร้อย
You have reached your destination.
อ้าว เข้าไม่ได้ซะ <laughs> เข้าผิดทางนี้มันทางเข้า เอ้ย ทางออก โอ้ คุณตำรวจครับ ผมแค่เข้าผิดทางเฉยๆ เดี๋ยวขอถอยหลังแป๊บนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะไม่ชนจะไม่อะไรเลย เอื้อ เสียไปยี่สิบห้าดอล เธอ ตำรวจเก็บตังค์ฉันเราต้องปิดปากผู้
Dear passengers,
โดยสารในการให้อาหาร
catering will be provided shortly. Please move your seats up and set up your tray tables.
ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านนะ ครับ
Enjoy your meal.
เพลิดเพลินกับการกินอาหารในครั้งนี้ เราได้ให้อาหารครบท่านทุก เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ มีสามอย่างให้ครบหมดแล้วนะครับ เราจะปิดปากผู้โดยสารด้วยเหตุการณ์เมื่อกี้ด้วยอาหารนะครับ อ่า เข้าทางนี้นะครับ <laughs> นี่ไม้กั้นเปิดต้อนรับแล้ว ตอนนี้ผู้โดยสารได้เดินทางมาถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพแล้ว โปรดเช็คสัมภาระบนเบาะนั่งของท่านให้เรียบร้อย อ่า ตอนนี้รถของเรากำลังจะจอดเข้าชานชาลาแล้ว ขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการนะครับ ครั้งหน้ามาอุดหนุนกันใหม่มาพบปะพบเจอกันใหม่ เดี๋ยวพาไปขับรถเล่นนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม หากชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Subscribe ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ